วัดปืน วัดร้าง วัดปืนไม่พบประวัติที่ชัดเจน คำว่าปืนอาจมาจากศรพระรามหรือปืนพระราม เนื่องจากวัดนี้อยู่ใกล้ศาลลูกศร ศาลหลักเมือง หรืออาจมาจากในบริเวณนี้สมัยก่อนมีร้านทำปืนตั้งอยู่ จึงเรียกวัดปืน จากลักษณะศิลปกรรมของพระวิหารภายในปรากฏซุ้มรูปกลีบบัว และช่องแสงบริเวณผนังหุ้มกลองด้านบน สันนิษฐานว่า วัดปืนน่าจะมีการสร้างหรือบูรณะในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชตามที่ปรากฏในแผนที่เก่าของเมืองละโว พุทธศักราช 2230 บริเวณวัดปืนตั้งอยู่ท่ามกลางกลุ่มบ้านพักของชาวต่างประเทศในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยมีคำอธิบายว่า วัดอื่นๆโดยไม่ได้ระบุชื่อแน่ชัดว่าเป็นวัดชื่อใด แต่ก็ยืนยันได้ว่าบริเวณนี้เป็นที่ตั้งของวัดมาแล้วก่อนพุทธศักราช 2230 วัดปืนได้รับการบูรณะเมื่อปีพุทธศักราช 2550 ถึง 2552 จากการดำเนินการทางโบราณคดีพบว่าบริเวณวัดปืนมีชุมชนอยู่อาศัยมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ พบร่องรอยโบราณสถานสมัยทวารวดี และสมัยวัฒนธรรมเขมรก่อนสร้างศาสนสถานในพระพุทธศาสนาขึ้นในสมัยอยุธยา กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถาน วันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2479 ประกาศกำหนดขอบเขตที่ดินโบราณสถานวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2524